สามสาม
สวัสดีครับ วันนี้เรามางานสตรีทอาร์ตกันนะครับ
เป็นมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ไป ไปดิเดินเข้าไปเลย นี่ครับ อย่าเอาอย่าใกล้อย่าเข้าไปออกมาข้างนอกออกมาข้างนอกออกมาข้างนอก
บอกให้หนูเข้าไปไม่ใช่
นี่ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้เออนี่ครับมีงานเข้ามา อันแรกก็จะเจอเลยครับ
อันนี้คือฝีมือวาดนะครับ
นี่ครับเข้ามาแรกเลยครับบ้าเดินเข้าไปต่อ แล้วก็เดินเข้าไปแล้วก็เดินเดินเดินนำหน้าไปดิ เดินนำหน้าไปไปสิเออนี่รูปสองครับ
อันนี้ก็ฝีมือวาด
มีน้ำแข็งใสขาย
ตัวนั้นนะครับเราทำมาทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบตัวนะครับเหลือเพียงสิบตัวครับใครอยาก
มีคนมาเดินเยอะครับวันนี้
สองร้อยบาทนะครับมา
ป้าครับมันเป็นงานมันก็ต้องมีทุกอย่าง
นะครับเลือกดูนะครับเลือกชมต่อได้นะครับ
ใช่
เที่ยวนะครับที่มาร่วมชมงานสตรีทอาร์ตของเรานะครับเรียนเชิญทำแบบสอบถามครับรับของที่ระลึก
ก็มีคนมาถ่ายรูปกันจำนวนมากนะครับ
ป้าครับอันนี้ไม่แม่นหุ่นหรือคนเนี่ย
ครับจากบูธของ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับหรือว่าททครับสำนักงานนครนายกพวกเราในการจัดงานในปีถัดไปนะครับครับขอความต้อนรับขอเรียนเชิญนะครับทำแบบสอบถามรับของที่ระลึกกันไปเลยครับของที่ระลึกสวยๆเก๋ๆใสๆครับ
เดินไปดูดิคุณหรือคนอุ้ยคุณหรือคนเดินไปดูดิ นี่ครับนครนายกครับช้าง
ครับครับฟรีนะครับ
และนี่คือกองอำนวยการครับ
มาเยี่ยมชมกันก่อนได้นะครับ เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับนักท่องเที่ยวที่มาฟรีนะครับจากบูธของ
นี่ครับนครนายกมะปราง
ทททนครนายกหรือว่างานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครนายก
ก็มีภาพต่างๆครับมีภาพมาขายด้วยครับมีภาพหลายอย่างครับ รูปคลาสสิกคลาสสิกครับ มีร้านค้าร้านขายครับ
ป้าครับถ้าเกิดมันชื่อว่างานมันก็ต้องมีทุกอย่างขายเฮ้ยป้าครับไปก็อร่อย ชนะป้าป้าเหมือนเดิมเลย
แต่เธอไม่เคยจะรักฉัน
แล้วก็มีคอนเสิร์ตชิวๆครับผม เดี๋ยวเราจะไปเจออุโมงค์เรืองแสงกันนะครับ ก็
เธอรักทุกสิ่ง เธอรักทุก
ว้า
เธอรักทุกสิ่ง
วน่ารักจังเลย
แต่เธอไม่เคยจะรักฉัน ที่กรุงเทพครับวันนี้
ครับติมครับ
เลย อยู่มอบความสุขกับทุกท่านได้ถึงสองทุ่มนะ
นี่เดี๋ยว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 ช่วยไป
เธอ กับการหายใจ
ก็มีกิจกรรมครับกิจกรรมของเด็กๆ
เอากินกายของเธอใน หัวใจ มือฉันได้ใจเธอ
ช่างมันผมไม่สนใจ เดี๋ยวก็ให้เขาส่งมาอีกทีนึง
ขอเพียงเธอ อยู่ข้างฉันเพียงเท่านั้นฉันคงจะกลัวใคร ไม่โดนตัว
ก็มีร้านค้าร้านขายนะครับตลอดทาง คนเดินก็เยอะด้วยครับ ดูเด็กๆครับของเล่นเด็กครับ แล้วก็มีงูเหลือมเน่าด้วยนะครับ
ป๊าป๊าครับหยุดเลยคนอยากดู ป๊าป๊าครับ
มีร้านหยกด้วยนะครับ อันนี้เป็นท้ายๆครับ ก็ยังมีร้านมาเรื่อยๆนะครับ เราจะถึงอุโมงค์เรืองแสงแล้วนะครับ ถึงนะครับอุโมงค์เรืองแสงครับผม น่าถ่ายรูปไหม ครับ ไม่รู้ยังไงแต่วันนี้น้ำดีครับเดี๋ยวจะออกมาตกปลาแล้วครับ น้ำน่าตกปลามากเลยครับวันนี้ จบแล้วครับ <coughs> งานสตรีทอาร์ตวันนี้ บ๊ายบายครับบ๊ายบายก่อนนะก้าว ก้าวบ๊ายบายก่อน